สวัสดีครับ รถที่อยู่ข้างหลังผมนะครับก็คือ BYD ATTO 3 นะครับปี 2023 นะครับผมรถคันนี้นะครับเขาระบุมาว่านะครับมีระยะการวิ่งต่อการชาร์จ 1 รอบนะครับ 480 กิโลเมตรเลยนะครับ ฟังแล้วอาจจะดู มองไม่ออกนะครับว่าเยอะหรือน้อยนะครับ แต่วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูว่า 480 กิโลเมตรเนี่ย ถ้าเรามีจุดเริ่มต้นจากจตุจักรเนี่ยเราสามารถไปที่ไหนได้บ้างนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูกันนะครับว่าระยะทาง 480 กิโลเมตรนั้น สามารถไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง ถ้าเราตั้งจุดเริ่มต้นที่จตุจักรนะครับผมเราจะมาลองเข้า Google Map กันดูนะครับผม สักครู่นะครับเดี๋ยวผมรีเซ็ตก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาแบบจังหวัดที่เป็นที่รู้จักก่อนแล้วกันนะครับผมเอาแบบจังหวัดที่ น่าจะเจริญเจริญหน่อยนะครับผมอย่างเช่นอะไรดี ดูซิว่าจาก จตุจักรไปขอนแก่นเนี่ย มันจะสามารถ ไปได้ไหมภายในการชาร์จ1ครั้งนะครับผมเอาเดี๋ยวลองตั้งว่าขอนแก่นนะครับผมขอนแก่น ดูเส้นทางนะครับผม จาก จตุจักรนะฮะจตุจักร จุดเริ่มต้นคือจตุจักรนะครับ ระยะทางทั้งหมด391 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นอัน ใช้ได้นะครับเพราะว่า ตัวรุ่น Atto BYD ATTO 3 นะครับผมสามารถทำระยะการวิ่งได้ที่ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับผม ก็ไปดูจังหวัดต่อไปกันนะครับจังหวัดอะไรดีบ้านเกิดผมแล้วกัน ผมเกิดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับบุรีรัมย์ ดูซิได้ไหม บุรีรัมย์ จากจตุจักรไปที่บุรีรัมย์นะครับผมระยะทางอยู่ที่306 กิโลเมตรนะครับผมถือว่าขับได้สบายๆชิวๆเลยนะครับผมภายในการชาร์จแค่ครั้งเดียวนะครับผม ลองไปทางไหนอีก ลองมาทางโซนทะเลบ้างดีกว่าเช่นอะไรดี ไป พัทยาลองดูพัทยานะครับผมพัทยา พัทยาจะกี่กิโลโอ้พัทยาสบายมากครับผม ชาร์จแค่ครั้งเดียวหนึ่งรอบนะครับผมก็สามารถ ไปกลับได้แล้วนะครับผมระยะทางจากจตุจักรไปที่พัทยานะครับแค่148 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไปกลับก็ตกอยู่ที่ประมาณ300 กิโลเมตรนะครับผมถือว่าสบายมากนะครับผมไปจังหวัดไหนต่อดีไปจังหวัดไหนต่อดี ไปจันทบุรีได้ไหม หรือว่าจะไปตราดเลยลองดูตราดเลยไหมครับผมตราดนี่คือน่าจะเป็นจังหวัดที่แบบชายขอบสุดแล้วนะครับเราลองตั้งไปที่ตราดกันดูนะฮะ ไหนลองดูซิ จากจตุจักรไปที่ตราดนะครับผมระยะทางทั้งหมดแค่331กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าBYD ATTO 3 นะครับสามารถวิ่งได้อย่างสบายๆนะครับไม่ต้องห่วงว่า ไปแล้วนะครับผม แบตจะหมดหรือว่าหาที่ชาร์จไม่ได้นะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ย ไปสักครึ่งทางแล้วค่อยหาที่ชาร์จก็ยังได้นะครับผมไปทางโซนไหนอีกครับไปทางโซน ตะวันอันนี้น่าจะตะวันออกนะครับถ้าผมจำภูมิศาสตร์ไม่ผิดนะฮะ ตะวันออกตรงไหนดีไปลองไปจังหวัด ที่เที่ยวเยอะๆอย่างกาญจนบุรีแล้วกันนะครับผม กาญจนบุรีก็จะมีรถไฟสายมรณะนะครับผมเป็นสถานที่เที่ยวที่ผมเคยไปนะครับผม ก็ลองดูกาญจนบุรีนะฮะดูว่าใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับผม กาญจนบุรีโอ้โหจิ๊บจอยมาก249กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมที่เที่ยวเยอะนะครับกาญจนบุรีนะฮะลองไปดูทางภาคใต้บ้างภาคใต้ไปไหนดีไปสักหัวหินไหมหัวหิน หัวหิน หัวหินแหล่งทะเลสวยนะครับผม หัวหิน ลองดูหัวหินกี่กิโลเมตรโอ้โหสบายมากครับ จากจตุจักรนะครับไปหัวหินนะครับระยะทาง199กิโลเมตรนะครับสบายสบายมากเลยนะครับผมแล้ว ที่หัวหินนะครับมันเป็นแหล่งเมืองเจริญนะครับผมซึ่ง สถานีชาร์จแบตรถ EV เนี่ยหาไม่ยากอยู่แล้วครับผม ค่อนข้างจะสบายมากเลยไปไกลกว่านี้หน่อยได้ไหมอะไปสัก ชุมพรแล้วกันอะชุมพรไหนลองดูซิไปชุมพรระยะทางกี่กิโลเมตรชุมพร อ๋อชุมพรนี่ถือว่าไกลแล้วนะครับแต่ถือว่าสบายมากสำหรับรถ BYD ATTO 3 นะครับผม เป็นระยะทาง 460 กิโลเมตรนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ สามารถไปได้นะครับผมภายในการชาร์จแค่1ครั้งนะครับผมหรือถ้ากลัวแบตเตอรี่จะหมดก่อนเนี่ย เราขับมาสักครึ่งทางมาสักเพชรบุรีเนี่ยแล้วก็มาหาชาร์จหรือมาหาชาร์จที่หัวหินก็ได้นะครับผมแหล่งที่ชาร์จเยอะนะฮะลองไปทางภาคเหนือบ้างไหมฮะภาคเหนือไปไหนดี เอาแบบ อ่ะลำพูนเลยแล้วกัน ภาคเหนือสักลำพูนเลยแล้วกัน ลำพูนลำพูนนะฮะ ลำพูน ดูสิ โอ้ลำพูนก็จะเกินระยะการวิ่งของตัว ATTO 3 ไปหน่อยนะครับผมก็ ถือว่าไม่ไกลจากกันมากเท่าไหร่ ถามว่าในการระยะชาร์จ 1 ครั้งแล้วเนี่ย 1 รอบแล้วเนี่ยสามารถวิ่งไปถึงลำพูนได้เลยไหมก็ไม่นะครับผม ก็ให้เรา หารครึ่งทางนะครับผมจุดครึ่งทางก็จะอยู่ประมาณนครสวรรค์นะฮะเราก็ไปหาชาร์จตามแหล่งสถานีแถวนครสวรรค์กำแพงเพชรก็ได้นะครับแล้วก็วิ่งไปต่อนะครับผม ก็ ภาคอีสานมีจังหวัดไหนที่แบบ น่าไปบ้างนะ อย่างโคราชนี้ได้อยู่แล้ว โซนละแวกนี้ได้อยู่แล้วนะฮะ ถือว่า จุดที่สามารถ ไปได้ในรอบระยะชาร์จแค่1ครั้งนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตเขียนเส้นก่อนนะฮะ เอาเส้นเป็นสีแดงแล้วกันก็จะอยู่ประมาณวงกลมนี้ตืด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  วงกลมที่ผมวงอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นระยะทางที่ตัว BYD ATTO 3 ตัวExtended นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นปี 2023 หรือปี 2024 ที่เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นระยะทางที่สามารถวิ่งไปได้นะครับผมอย่างสบายใจหายห่วงไม่ต้องเสี่ยงดวงลุ้นว่าแบตเตอรี่จะมีพอหรือไม่นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ หันมาสนใจรถไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เลิกกังวลได้แล้วว่า แบตเตอรี่ของเรานั้นจะพอต่อการเดินทางหรือไม่ จะต้องวางแผนการเดินทางซับซ้อนไหมผมบอกเลยว่ามันสบายมากโอเค